สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาทำผักบุ้งงอก เพาะผักบุ้งงอกไว้กินกันนะคะ ทำแบบง่ายๆ ง่ายนิดเดียว ง่ายตามภาษาป้ากิ๊กเนาะ อันดับแรกยกป้ายก่อนกันแล้วกันจะได้เอาเข้าไปเก็บนะคะ แคปหน้าจอปุ๋ยลงมาข้างล่าง เบอร์โทรศัพท์อยู่ตรงนี้ อันนี้ไลน์ป้ากิ๊กนะคะ เข้าไลน์ตรงนี้มาถึงตรงนี้โดยไม่ต้องเว้นวรรคนะ พิมพ์รวดเดียวเลยค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ตัวเล็กนะคะ โอเค เอาข้างหลัง สินค้าเพิ่มมี อี เอ็ม มีเมล็ดทานตะวัน มีเมล็ดผักชี เมล็ดผักบุ้งจีน กวางตุ้งดอก นอกเหนือจากนั้นก็ถามมากันแล้วกันค่ะ โอเคเนาะ อ้าว ง่ายๆ วันนี้จะพามา ทำต้นอ่อนผักบุ้ง ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ดู จะสาธิตก่อนกันแล้วกัน วิธีทำง่ายๆ ไว้กินในบ้าน
ผักบุ้งงอกพูดอย่างนี้
นะ ผักบุ้งงอกไม่ใช่ต้นอ่อนนะ เป็นผักบุ้งงอกขาวๆ เหมือนกับกุ้ยช่าย นะคะ
มันก็ถั่วงอก
แต่ถั่วงอกเขาก็ งอกนิดเดียวเนาะ ไม่ได้ยาวมาก แต่อันนี้เราเอายาวเต็มที่ของเราเลยนะ ภาชนะก็เตรียมมา จะเอาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมอะแล้วแต่สะดวกก็แล้วกันนะ ก็เตรียมมาของป้ากิ๊กก็จะภาชนะกลมๆอย่างนี้ แล้วก็มันมีรู เราเอากระดาษวางทับ แล้วก็เพื่อที่จะใส่ดินลงไป เพาะง่ายคือไม่ต้องไปผสมไอ้ตัวนั้นขุยมะพร้าวกี่ส่วนดินอะไรกี่ส่วนแกบดำกี่ส่วนไม่ต้องเอาดินนี่แหละค่ะ เอาดินที่เราซื้อมาแต่ว่าขอให้เป็นดินที่ละเอียดหน่อยนะ อย่าไปเอาดินที่หยาบ ถ้าหยาบก็ร่อนก็แล้วกัน แต่ที่ป้ากิ๊กซื้อมาอันนี้ละเอียดค่ะ ไม่มีเศษใหญ่ๆเลย ละเอียดประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปอีกหน่อย ดินที่เหลือเราเอาไปปลูกต้นไม้ปลูกผักได้นะคะ คือเราซื้อมาเพื่อจะไปปลูกอยู่แล้ว อันนี้เป็น ขุยมะพร้าวหยาบ ไม่ละเอียดแล้วก็เอาออก เพาะง่ายๆนะคะ ผักบุ้ง เพราะว่าใช้เวลาของป้ากิ๊กห้าวัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเนาะ เราเพาะกันก่อนกันแล้วกัน แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแช่ผักบุ้งไว้หนึ่งคืน ใครจะเอาไปห่อไว้ให้ออกรากหน่อยก็ได้ ไม่ห่อก็ได้ แต่ป้ากิ๊กไม่อยากห่อเพราะอะไรรู้ไหม เวลาเอาไปห่อแล้วก็ลืม พอลืมนะรากยาวทุกทีค่ะ อันนี้ก็เริ่มจะออกรากละ ก็แช่คืนเดียวก็เอามาปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ล้างแช่หนึ่งคืนแล้วก็ล้างมาแล้ว ทิ้งน้ำก่อน เราก็จะนำมาโรยมาปลูก แล้วก็จะมีแกลบดำอีกตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ปิดข้างบน ใครไม่มีแกลบดำก็เอาดินนี่แหละโรยทับเนาะ เสร็จแล้วเราก็อันนี้หนึ่งถุงนั่นแหละ ที่ป้ากิ๊กเอามาเนี่ย เราก็เอามาโรยเลยนะคะ สะบัดสะบัดหน่อยให้ห่างกัน สะบัดนิ้วเรานี่แหละ สะบัดไปให้หมดให้ทั่วก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเอาที่เหลือเติมช่องว่างลงไป หมดละ ก็ไม่ได้แน่นมากนะคะ ใครอยากได้แน่นๆก็เติมเข้าไปอีก นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดให้เขา แผ่นกระดาษอยู่ไหนเอ่ย พอเห็นแผ่นกระดาษไหมกลมๆที่เอามาเมื่อกี้เนี่ย โอ้นี่ เอาแผ่นไม้ก็ได้นะคะป้ากิ๊กมีแผ่นกระดาษพอดีเอาถุงใส่ไว้กันเนี่ย กันกระดาษเขาถูกน้ำมันจะนิ่มจะเละเนาะ เอากดให้เขาจมลงไปค่ะ
เป็นไปพอดีเมล็ด
เขาก็จะลงไปอย่างเงี้ย เห็นไหม เสร็จแล้วก็เอา แกลบดำ ปิดเข้าไปค่ะ ใช้มือโรยดีที่สุด
โดยหนาเลยวะ
เขามีความเบาไม่ต้องกลัวนะคะ ผักบุ้งแรงเยอะ
หนาแค่ไหนอ่ะ
หัวก็จะโผล่ให้มิดให้มิดเมล็ดเขา เวลารดน้ำมันก็จะยุบเพราะ เพราะว่าแกลบดำนี้เขาจะเบาเนาะ
ก็ใส่ไม่ถูกเลย
อ่าเสร็จแล้วก็จะรดน้ำ เอาบัวก็ได้นะคะ ใช้บัวก็ได้ ป้ากิ๊กก็ไม่ได้เอาบัวมาเอาขวดมาอย่างเดียว แต่ก็ใช้ได้หมด เจาะรูให้เล็กหน่อย สองสามวันเนี่ยโผล่ขึ้นมาละ เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องหาแผ่นอย่างที่ป้ากิ๊กทำอย่างเงี้ย หรือใครจะมีแผ่นให้พอดีกับตะกร้ากระมังให้พอดีกับข้างใน เอาปิดไว้ค่ะ ปิดไว้แล้วก็ เอาอะไรหนักๆทับเข้าไว้นะ ป้ากิ๊กก็เอาหม้อน้ำ เนี่ย ไม่เนี่ยเอาหม้อน้ำอย่างเงี้ยใส่ไว้ ทับไว้ ทับไว้ไม่ให้เขายกหัวขึ้นมาได้นะคะ แต่รากเขาเนี่ยเขาจะหยั่งลงไปในดินดีมาก เวลาเขางอกขึ้นมาจะสวยจะสม่ำเสมอค่ะ กดไว้อย่างเงี้ย กดไว้พอผ่านไปหนึ่งคืนก็มาเปิดออกแล้วก็รดน้ำแล้วก็ปิดไว้อีกป้ากิ๊กรดน้ำวันละหนึ่งครั้งไม่ต้องรดเยอะช่วงนี้ฝนตกถึงแม้จะไม่ได้รับน้ำฝนแต่ว่าอากาศชื้นวันละครั้งเดียวก็พอค่ะ
เปิดเปิดรถรถทับอย่างเก่าเปล่า
ทับเหมือนเดิมจนกว่าจนกว่าผ่านไปสองคืนเรามาดูแล้วเขางอกแล้วเนาะถ้าเขางอกแล้วเราค่อยเปิดออกนะถ้างอกแล้วเราก็เอาออก พอเอาออกนะ พอเปิดตรงนี้ออกงอกเรียบร้อยใช่ไหมเราก็หาตัวมาปิดเลย นะคะเอาตัวนี้ออกเขางอกขึ้นมาแล้วใช่ไหมเอาตัวนี้ปิดไม่ให้เขารับแสง พอไม่ได้แสงนะเขาจะยืดขึ้นมาเร็วมากเขาจะสูงค่ะ นะเขาจะสูงยืดขึ้นมาหาแสงเราต้องการต้นยาวๆสูงๆค่ะ รดน้ำ ต่อไปพอพอเปิดออกรดน้ำก็คือวันละหนึ่งครั้งเหมือนเดิมค่ะก็ปิดไว้เหมือนเดิมไม่ให้ได้รับแสงหรือใครจะทำเป็นเอาไม้ปักเสาสามสี่เสาห้าเสาหกเสาแล้วก็เอา ถุงดำคลุมก็ได้นะคะถ้าไม่มีกระมังใช้ถุงดำคลุมหรือไม่ก็สแลนดำๆทบสักสองทบแล้วก็เอาคลุมแต่ต้องมีไม้ค้ำอย่าให้ไปถูกต้น ผักบุ้งของเรามันจะหักเนาะทีนี้ก็คุณลุงส่องมาทางนี้
ครอบไปก่อนดิ อันนี้เอาไป
เดี๋ยวนะคะทีนี้ยกหลบเนาะ สาธิตเสร็จแล้วยกหลบก่อน อ้าวทีนี้ส่องมาอันที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ
เปิดไวแล้วกันกู
<laughs> เปิดเปิดขนาดไหนก็ได้ดูอันนี้อันนี้ห้าวันกับวันนี้ค่ะป้ากิ๊กก็จะจะตัดไปกินละ หรือใครจะเอาไว้สูงกว่านี้ก็ได้สักหกวันเจ็ดวันแต่ห้าวันป้ากิ๊กพอละ
ห้าวันไม่ถึงครอบไว้ตลอดนะต้องบอกด้วย
อ่ะ ครอบไว้ทุกวันค่ะครอบไว้ตลอดถ้าสมมติถ้าเราไม่ครอบนะ
มันก็เขียว
พอได้รับแสงเขาจะเขียวค่ะเขียวคือที่เราทำแบบนี้เราไม่ต้องการความเขียวเราอยากกินต้นอ่อนๆขาวๆอย่างนี้ เราอยากกินผักบุ้งงอก เอาไปผัดนะคะน้ำมันหอยใส่หมูกรอบหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ชอบเอาไปกินกับข้าวต้มข้าวสวยได้หมดนะคะ
ครอบเพื่อให้มันยืด
ครอบไว้พอไม่ได้รับแสงเขาจะยืดขึ้นมาหาแสงไงคะเขาจะได้ยาวเร็วๆเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่ป้ากิ๊กทำแบบนี้ก็คือ ป้ากิ๊กเพาะ กุ้ยช่ายไว้แล้วมันมีนิดเดียวมันได้นิดเดียวกุ้ยช่ายนี่เพาะหลายวันเลยนะเป็นสิบเอ็ดสิบสองวันละ ได้นิดเดียวไอ้ช่วงที่ได้สักห้าหกวันก็คิดแล้วว่าคงไม่พอผัดแน่ก็เลยมาทำผักบุ้งงอกตรงนี้ เอาไปผัดรวมกันเดี๋ยวจะให้ดูกุ้ยช่าย
ใต้ขาว
อ่ากุ้ยช่ายขาวเดี๋ยวยกมาให้ดูนะคะ
เอาป้ายหลบแล้วเนี่ย
<laughs> มาดูมาดูป้ากิ๊กทำอะไรเล่นขายของดูสิเนี่ย ถุงนี้เราก็ไปซื้อมาใหม่ๆนะ ไม่ใช่เอาถุงขยะเก่ามาครอบนะคะ ถุงใหม่ๆล้วงออกมาจากถุงที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็เอามาครอบ เห็นไหม ได้แค่นี้มาดูแล้วว่าไม่พอกินแน่เลย ไอตอนที่เป็นต้นเขียวๆนะคะป้ากิ๊กตัดนะ โอ้โหดกมากเลยหนาจนเต็มเนี่ยป้ากิ๊กตัดได้กำใหญ่ๆเลยจริงๆ แต่พองอกออกมาได้นิดเดียวดูสิเนี่ย แล้วแค่นี้จะพอกินได้ยังไงเนาะต้องทำเยอะๆ เพราะฉะนั้น ไปหากินยากมากนะคะ ตามร้านอาหารตามภัตตาคารเดี๋ยวนี้หากินกุ้ยช่ายขาวยาก ไปกินข้าวต้มกี่ครั้งกี่ครั้ง นะในเมนูมีบอกนะกุ้ยช่ายขาวผัดหมูกรอบที่ร้านข้าวต้ม พอสั่งจะไม่เคยได้กินเลย วันนี้ไม่มีค่ะ กุ้ยช่ายขาวไม่มีนะคะ แพงแล้วก็หายาก เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะ ถ้าเราตัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปเลี้ยงให้เขาออกใบเขียวต่อค่ะ ไม่งั้นก็จะอ่อนแอ
อืม
<laughs> เนี่ยได้แค่นี้
มันน้อยเกิน
อืม ได้นิดเดียวต้องปลูกเยอะๆเนาะ อันนี้ก็วิธีเดียวกันคือรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง ทีนี้เราจะมาตัดตัวนี้ นะคะ
จะตะกร้า
อันนี้
นู่นนู่นนู่น
อ๋อไม่ใส่ใส่นี่ จะตัดทีนี้เรามาตัด ผักบุ้งของเรา ใช้ใบมีดใบมีดโกนหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้นะคะ แต่ปะกิ๊กคัตเตอร์ปะกิ๊กก็ไม่คมละ จะไปซื้อก็ขี้เกียจออกไปวันเนี้ย เราก็จะถอนออกมา ไปจัดการใหม่เนาะ ส่วนไอ้ที่ เมล็ดผักบุ้งที่ติดเนี่ย เดี๋ยวไปถูกน้ำเขาก็จะนิ่มค่ะ เขย่าเขย่าก็หลุดไปละ ถอนยากก็ตัดไปเลย
ตัดเลย
ดินเยอะ ตัดไม่ถึงล่างด้วยนะเสียดายเนาะ เอาล่างๆหน่อย
ก็จับรวบดีๆสิ แต่ละชุดนะ
อยากกินไหมคะโอ้ยอ่อนนิ่มดีจังเลย คนแก่ที่ ไม่อยากกินผักบุ้งแข็งๆ ให้ใช้วิธีนี้นะคะ จะได้กินผักบุ้งอ่อนๆเนาะ
ผักบุ้งงอก
ผักบุ้งงอกนี่แหละ เขาล้มลงเพราะว่าป้ากิ๊กเอาสายยางฝอยๆมาฉีดเขาเมื่อวาน
เราเอามือลูบประจำ
<laughs> คุณลุงบอกป้ากิ๊กลูบประจำ
เปิดแล้วก็ลูบเปิดแล้วก็ลูบลูบอยู่นั่น
พอตัดเสร็จก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูห่างๆ ดูว่าไม่ค่อยจะแน่น
เราก็ปลูกเยอะๆหลายอัน
อืม อยากกินก็ปลูก พอตัดอันนี้ก็ไปปลูกอีกอันนู้นที่ถ่ายคลิปเมื่อสักครู่ก็จะได้กินเป็นรอบที่สอง
กุ้ยช่าย
เดี๋ยวจะให้ดูผักบุ้งเขียว ผักโอ้ผักบุ้งเขียวนี่กินเพลินเลยค่ะ มันปลูกหลายกระถางพอเราตัดอันนี้กินกินไปหมดแล้วมาย้อนอันเก่า สามสี่กระถาง โอ้มีผักบุ้งกินตลอด แล้วก็ไม่แก่ด้วยนะคะ อ่อนนิ่มด้วย เมื่อเช้าก็ผัด อืม ผัดผักบุ้ง แล้วก็มีหมูเห็ดเป็ดไก่ติดบ้านเราไว้ แล้วกินผักของเราในบ้านก็มีความสุขแล้วค่ะ
กิ๊กชอบกินข้าวต้มบอกว่า
<laughs> ข้าวต้มอร่อย ต้มพุ้ย คุณลุงก็ชอบเหมือนกัน ต้มพุ้ย หมูเค็มนะคะ ไก่เค็มหมูเค็ม โดยที่เราไม่ต้องทอดน้ำมันเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวเติมน้ำสักหน่อยเคี่ยวให้แห้งให้นุ่ม จนแห้งเอามากินกับข้าวต้มพุ้ย แล้วก็มีผักบุ้งของเรานี่ไปผัดใส่น้ำมันหอย อร่อยแล้วค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อ้าว